ค่ะเราก็สู่ช่องแม่พีกกอกนะคะตอนนี้ทุกคนลุยงานนะคะ นี่เตรียมพร้อมนะคะปลูกพรุ่งนี้เป็นไงแม่ออฟก็เห็นว่าตัดท่อนมันบ่
เออ วันนี้เป็นผู้จัดการท่อนมัน
เออ ตัดคนเดียวพ่อเปาแช่ไม่ทันเลยติ
แช่ไม่ทันพ่อก็เลยมาเลาะ
โอ้โห เก่งมาก แต่ค่อยไม่ไหวปีนี้โอ้โหว่ะปีแต่ก่อนค่อยเอาทั้งวันนะตัดอยู่คนเดียวเอา
ตัดจน ตัดจนตาลายเนาะ
ตั้งแต่เช้าจนค่ำจนพุ่นนะสองสามทุ่มนะแต่ปีนี้บ่ไหวบ่ไหวบ่เฮ้ย
ใช่ หาตัวช่วยเลยมันเหนื่อย
ต้องหาตัวช่วยมันเมื่อย มันเฮ็ดระเวกป้อม
เห็ดหลายเวียกเห็ดหลายงาน
อืม อย่าเฮอมันแล้วอ๋อช่วงนี้ก็สี่ก็อยู่ที่ช่วงที่กำลังปลูก ตอนนั้นกำลังถอน
ตอนนี้เรากำลังปลูกกำลังปลูก
<laughs> อันนี้ฝัง อันนี้เราต้องไปฝัง โอ้ยนะ
เราต้องเอาให้ทันเขาเนาะปีนี้
แมน
ถ้าไม่งั้นแล้วโอ้ยยาก
เอามันแต่หัวปีแล้ว
ตั้งแต่หัวปี
แต่ว่ายากก็แต่หัวปีก็ขึ้นเร็วนะเฮ้ย
โอ้ยยังไม่มืนตาเลย
ของค่อยนะเบอร์ดันขี้มานะแต่ขยะอยู่
เออคือกัน
ผู้ดีผู้ดีแตะเบอร์น้อยเออผู้ดีตัววะ
เนี่ยเนี่ยคอมมิวนิสต์เด้
เพอมันแตะยังผู้ดีเข้าไปไทยมายังอันนั้นแน่มีหกก็ดอตัววะ
โอ้ของค่อยปีนี้ยิ่งทิ่มอุลงก็ไม่แตกแล้วเพราะว่าหญ้าเต็มสวนอยู่เด้
คือเดียว อืมเอ้าพ่อกระปะได้ปีกะนี่ดังขี้มา
มันรก
อืมพอพี่ไปไถทิมเราถือแต่หึงมันเนาะ อันนี้ก็เราไปไถสองรอบพอได้มันวะ ของน้องทุนก็พอดีเหรอเนี่ย
อ้าวพ่อเทไปไทยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมไปไถ
เออ
ไปไถแล้วแรงๆแล้วพ้นเราไป
โยกแล้วเนาะ
อืมยก
พรุ่งนี้ก็ลุยเลยแหละพุบพับพุบพับเหรอ เอาไปแล้วเทออกมานี่
ไปก็เทสกตาเทอยู่เทสกตา
อุ้มอุ้มทางกระสอบใช่ไหม อ๋อ
โอ้ยมีชูได้คือทบาลกับบุญเขาเก่ง
โอ้ยบุญนะคะเอาผ้าผ้าเข้ามาแล้วก็เอา
อืม มัดเลยมัดทั้งกระสอบ
ช้อนเอานี่
อืม
กระตาก็เอาใหญ่ไม่ได้แล้วปวดเอวแล้วสุวรรณนี่เนาะ
แม่น โอ้ยเอาทั้งกระสอบไม่ได้
สาปานนะเอาอันใหญ่ใหญ่สาปานนะ
โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นนี่เราไปหาดาวกระต่ายอยู่
บอก
ไปถอยกระต่าย <laughs> มันใหญ่เด้อเฉยนะของข้อยก็ชื่อเนาะ
โอ้มันมันใหญ่โอ้ใหญ่เกินนะนะไม่ได้แล้วเข่งแล้วเขาเรียก
ของลุงโทษนะมึงแน่ พอดีว่ะเราวะ
รุ่นนี้รุ่นเข่ง เออคนขาวคนผู้ชายเนาะฮะมันยิง
เออโอ้ย
แต่เฮ้ยเวลาก้มเสียบก็เจ็บเอวอีกนี่เนาะโอ้ย
แมน
เอฟซีทำท่าก้มกัน
<laughs>
ทำท่าแล้วเงยหน้าโอ้ยปวดเอว
คือแค่คิดก็ปวดเอวแล้ววะ
ปวดเอวล่องต่ำยิงโอ้ยดู
เออ นะ ก่อนเราจะบุกเราเอาลำมันอาบน้ำก่อนทุกคน
เออ มันก็เท่ากับเราแช่อยู่บ่พี่น้องเราก็เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้น
<laughs> มันก็ไม่แช่เราไม่ได้แช่นาน เอาแค่มันอาบน้ำอาบน้ำแล้วขึ้นมาใส่กระสอบ
ค่อยก็ว่าซั่นแหละ ถ้างั้นก็เอาใส่กระสอบแล้วหาดเอาไม่ดีบ่
หวานเอาเว้ย
ให้เอารถในรถแล้ว
<laughs> อ้าวปีนั้นจะค่อยเอ็นนั้นได
เออมันไม่ทันเด้
ค่อยตัดไม่ไหวค่อยเราไปเซเนี่ยไม่ค่อยตัดผู้เดียวไว้เขาก็ฟันเสื้อรถไถนะรถไถน้อยน่ะ
เอาถุงชูรสใส่ในโบแล้วก็
เออ
เอ็มร้อยก็ล้วนหมดเลย
เอาลำไม้พาดแล้วก็ฟันฟันฟันลงกระหวายเอาอันผสมน้ำแล้วก็มาโหดคือเจ้าเว้าละ
สาปานว่าไม่เอาหรอกคนว่าคนไม่ลดไม่อะไรคนยาก
อืม
ไม่อาบเลยคนน่ะน้ำนะ
มีต้อง โอ้ แสดงว่าชาวบ้านไม่ร้อนก็เลยไม่อาบน้ำ
เราน่ะร้อนอาบบ่อยเพราะนี่อาบนานด้วยนะน่ะนะคนบอกว่าเอาสิบห้านาทีถึงไม่น่าเราไม่ทั้นค่อยเด้แซ่
บอก โอ โอ้เห็นท่าเอาเวลาไม่ทันไม่ทัน
อืม
เราต้อง เอาลงไปสักหน่อยแล้วก็ซ้ำเดี๋ยวว่าเอาตัวนี้ขึ้นหมดเอาขึ้น เอาตัวนี้ลง เห็นท่าน่าจะไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวออกไปดูพ่อนิ่มก่อนเด้อ
บาย
คนหมดหรือยังแค่
เรียกเสียเสียทำนะ
ใครอยู่ตัวนี้มันอยู่เพตัวพูดมันเป็นเพหลาย มันเป็นเพหลายไม่เอา
มาหาข้าว ที่ร้านหน้าบ้าน
เขาคือที่เราเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม เอาคุณโต๊ะมันเบา
ขอให้เขาว่ารอดเถอะหน้าไม่ได้เห็นอย่างเลย
ฝนมันตก
เขาอยู่มือแล้วเอาคนมา
เขาก็เข้าสลัดเลย
เอาเขาก็เห็นแมงมัดอ้อเขาก็นับคนเลยเด้อ
ก็ยังบอกเขาสลัดนี่ค่ะ
มาที่เผือก็เอาชนะก็อยู่ งานที่เป็นที่ก็เด้อ
ทำท้าว่าผมหัวหน้าไม่อยู่
อืม
หัวหน้าไม่อยู่เลย บอกหัวหน้าเมื่อก็หัวหน้าไม่อยู่เขาก็เมื่อ มันจะตกอีก
ป้าบ้านตะวันตูดเถอะ
อันนี้ก็ตกยากแล้วฮะคือมันจะตกอีกนะ
เออมันเอาอยู่แต่โต๊ะอยู่ดอก
อ๋อน่ะมันมืดมาอีกแล้วนะก็ระวัง
โอ้ยตกตกมันแห้งตำเป่าแล้ว
ระยะ
เราก็แป๊กเนาะ
อืม
เออพอดีคือคือนะใครก็มันมีตัวที่ได้
เออ
คือจีบอยู่บ่ยาย มันทำมาตายได้แล้วย่อลงย่อลงย่อเตะ
ค่อยค่อยมาติ
จน อันนั้นยอด
ยายเจบอกคุ้มอยู่บ่
นี่บอก
เดี๋ยวถามคอยเขาของยายบอก
คุ้มบอก
พอได้คาประตูอยู่บ่
พอได้คิด
เจ้าเดี๋ยวปู่ที่เดินแน่วะ อยู่หน้าเด้ ที่บ้านเอ๊ะ
ไม่ได้เอสบอก เขาไม่ได้ปูมันมาสักที
คือเธออันนี้เดี๋ยวก็ของของเรา
อืม ถ้าโหเราเนี่ยที่ละ
อัน หกเพลง
เขาบอกขี่รถผ่านไปที่นี่ เขาก็ได้โถอีกมันก็แล้วตัวเราไม่ได้โถ โถเก้าเราน่ะไปที่เราตาย
อืม
ตายแล้วเนาะ พออีเกี่ยวนะแม่
เราเป็นเพลง
พออีเกี่ยวอีนะก็รอจะคุณเขาได้ ก็เป็ดเป็ดนะ เราก็รู้เดียวว่าพูดใช่ไหม หักหนาแล้วมันก็ เดี๋ยวนั้นก็
คุ้มหัวคุ้มแม่สิ
เป็นคนหูผู้ดีเจ๊นะ แม่ก็คงจะแน่นอนนะ
เห็นลูกมีเป็นตานะพี่น้อง เรียนจันดีมาเลาะเบิ่งมัน
เมื่อเขาพูดโทษเหรอเดี๋ยวเหมือน
เออก็มาเบิ่ง
ทำมันนั้นมีพอ
พอการเพิ่มใส่ใกล้เต็มที่นั่นแหละ
เออไก่ห่วง
เช้านี้นัดมาอยากกินตัวเลยวะ มึงมาเคอวะผักหวานกู
มันเป็นเรื่องธรรมชาติใกล้มันหลายอะไรนั่นนะ
ผักหวานกูยังไม่ได้อันนี้
ข้าวพาไปเลย
พากันเดินอ่ะอันนี้เอ้ยนายพาพากันนี่ อันนี้ยายเราเอ้ยเฮ้ยไหนมัน
พากันคุณ พากันบอกว่าคนพากัน
เฮ้ยชอบเชิดอีก
ไก่หลายแซ่บหลาย
โอ้เด้ค่ะ
ใส่หลายแซ่บ ไว้เคยสิ
อืม
ก็คอยเถอะ จริงเลยป่านนี้คือ
ก็จริง
ไปเหนียวจริง
ไอ้หน่อยหู
จ้าไปเลยเอาดินแล้วเฮ้ย
แล้วก็ แล้วก็เอาดินบอก
เอาเจ้า
เอาดิน
เฮ็ด
ต้องเอาจริงผู้ปี
เฮ็ดเฮ็ดขมุกขมุมอยู่ยังพอที่จริงอยู่โอ้ย
มันละ จะจริงผู้ปี
ปีนี้พ้นปีนี้นะ
เออเป็นว่าเอาจริง
เอาจริงก็สั่งการเลยเนาะ
เอาพลมาผล
พ่อน้องกันเลยตีว่า
ของปู่ค่อยมึงแน่มันมานะเราปู่ที่หลังหมู่นะ เนี่ยไปเทียบมันของไอเติม
โอ้ยนั่น
ผมไม่ทมมาตายแล้วนั่นนะมันตาย
ตายแล้วฝนมา
แข้งข้างหน้าบดอะไรของปู่ค่อยนะ
มันแดดแล้วมันยอฮะที่แรกน่ะงามอยู่
กูเราก็เจอขี้งอย่างคน
เนาะเขาก็อยู่
อืมลอยนี่ล่ะมันก็เชื่อเฮาหมู่บ้านนี่ก็ยังคนจำนั้นเนาะลุงโทน
เนี่ย
ก็เชิญว่าย่ามคนนั่นแหละโอ้
ลุยน้ำแล้วไปเปะเปะเนี่ย
ใช่
โอ้ยว่าใช้เฮ็ดหน้าก็ยากเลย
บ่แล้วเขายังมาตัดเพลงเขาก็เพลงกันแล้วก็ได้ฝึก
อ่าอันยามาไอ้เธอนี่นะ
เมื่อเนาะ
มือบ่นี่นะ
เออ
เออเมื่อเนี่ย
อาเม่ดิที่เห็นอยู่เลย
นี่มือเดียวละ
บอก อาม่ามือเดียวบอก
อ่า
อืม ของกระดานโอ้ ว่า เออบักเบียดมามันจะเป็นยังไงไปเลย
มันเป็นอะไรเลยดินะง่ายเลย
ที่เก้ามันละคนเดียวไป
มันก็จ่อยอยู่หั่นละคำมันไม่กินข้าว
ต่อแล้วบอก
ปล่อยพี่ลูก เบียด
เจ้าแล้วเบสก็บักบักอาชีพเกิดกดเลย
นี่แม่บักเบียดบอก
เออนั่นแหละมาโตแล้ว
มันมันน้อย
ปหนึ่งว่าเขาว่าอยู่ปหนึ่งนี่เลย
โห
กายแล้ว
อาทิตย์นะ
บักอาซีจะอนุบาล
มีบักอันนั้นน่ะแม่
เบสอากายแล้ว
อนุบาล
บักเบนน่ะละโปแล้ว
บักเบสน่ะป๋อ
เออวิทย์พอแล้วบน
อันอาชีนะมันอนุบาลเฮ้ย บังมันเธอชุดนะ
คือเด็กไอ้จีบอก
นี่โอ้มีเป็นทุนเด็กอนุบาลแล้วคุณปหนึ่ง
มี อนุบาล เพราะแล้วได้ชุนเด็ก
โอ้มันได้มากก็สูบหรอบอก
ที่มียังมาพูดว่าชุนเด็ก
นี่ มีเพลงนักนักคุณนึกว่าบอกเกิดคุณนึกว่าบอก
เห็นเขาว่าไปส่งเขาอยู่ ที่ว่าโรงเรียน
ให้คุณยายไปโรงเรียนวัดอะไร
มันเป็นอนุบาลแล้วนี่มันเป็นเด็ก
ตัวน้ำก็จะใหญ่เลยนะไอ้ตัวน้ำ
โอ้อีจนนำก็เกิดทีหลังได้ไอ้เด็กแล้วค่ะ
เอ้ยได้มันว่าพ่อเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยเบิร์ดน่ะนะ
เอ้ยนะ
เงินหูนะ อนุบาลแล้วเฮือนปหนึ่งนี่แม่นบ่
คืออยู่ช่วงนี้ละ
อืมปหนึ่งน่ะมีแม่นเบิ่งนะ
พ่อมีอิงนะเนาะพ่อมีอิง
ไปสิ
เออเขามีอิงบักเลิฟนี่แล้ว
โอ้
อืมก็อนุบาลก็ยังบอกอยู่แล้วมา
สามสี่คนเขาแล้ว
ปหนึ่งสิเลยสามสี่คนเนี่ย
เป็นผู้หนึงนี่ละ ที่เทอมเปิดเทอมนานี่ละ
เออพุทธภานี่แล้ว
แล้วเบิดคือตัวนี้จ้านี่สาวมันฉันได้เฮือนทำไง
มีสารเป็นพอแล้วใหญ่
พอจะโง่ ว่านี่ก็ว่าหนูจะกินนั่นไปซอกโตแม่มาเลยเหียนนางมาจากนางกระตือแม่มันหาย มีหึงไปหายเลย กินเลยก็ไม่อิ่ม เขาไปปิดเทอมนะ
ปิดเบิดแล้วยังแค่กบตูมนี่เลย
ปิดแล้ว
อืม
เกิดจะโรงเรียนแถวบ้าน
โรงเรียนฉันให้นุ่งเขาแล้วแหละ จบแล้วเราไปสมัครเรียนมาแหละ
อืมบอกอนุม
ในชุ่มกลุ่มแต่ละลงมสี่ต่อกับไป
มันละมอกเลนแล้วแหละ
มาเล่นที่เด้อ
สมัคร
เรียนต่องอย
กันหน่อยเด้
เรียนต่องอย แต่ว่าแบบกินเดินทางออก
ปลาดุกกันเนาะ สู้แถบปลาดุกกัน
ลูกลูกวองอยู่เด้
มันพูดไปค่ะใครอยู่มันยาเลยหนุ่มตลอด ตะกี้เราจอดรถแล้วจอดรถก็ไม่ได้ไหนลูกไหว อืมดิกเลย เพื่อห้องเพื่อก็ห้องเพื่อกระดุกกระดุกแล้วแม่ก็ห้องกระดุกเห็นต้องกระดุกกระดุก
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน
ลูกเป็นสักนี้
ไปดับแล้วอะไรหาย